สองสาม สวัสดีค่ะ
อ้าว
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับแนนเคลลี่ครีมนะคะ วันนี้เรามาเอาชีวิตรอดใน map อะไรเอ่ยวะเวอร์ชันอะไรวะ 1.16.2 เออ
เออใครตีอ่ะ เฮ้ยใครตี
วันนี้มีแขกรับเชิญจากช่องอะไรวะ <laughs>
ฉันมาทำอะไรที่นี่
สวัสดีครับผม
อืม
ชื่ออะไรคะเออ
ชื่อเฟรมครับ
ชื่อเฟลมาจากช่องอะไรเอ้ย
มาจาก
ไม่ต้องขึ้น
เออ เออ
ขึ้นโอ้
แตก ตายเลย
เกิดที่ปากก็วุ่นวายแล้วทุกคน
เด้ได้ของฟรี เด้ได้ของฟรี
เอาของไปคืนนะอยู่ในกล่องนะ
ก็ขอกลับไปดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะมันก็ไม่อยู่กับเฟยนะคะนี่ก็คือแขกรับเชิญในวันนี้มามีทั้งหมด4ท่านนะคะวันนี้ก็แนะนำตัวกันหน่อยแนะนำตัวกันหมดเลยค่ะลืมอ่านว่า
แนนเคลลี่
อะไรเนี่ยโอ้ยตีเออแขกรับเชิญคนแรกใครเนี่ย
เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิม คนเดิม
ตีเราเลย
เราไป
ไอ้บินได้ครับ
เรา แกโดนไล่กล่อง
โอ้ย
ไปอยู่แล้ว
เออไม่เลยบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่ามาอยู่เกาะผู้หญิงนะไอ้นี่มันก็ออกไปอยู่ไปส่วนตัวไปผู้หญิงอันนี้เกาะผู้หญิงฉันยึดและไปอยู่กับทีมผู้ชายไปกัน ไปนู่นอะไปอยู่กับผู้ชายคนนี้
อันนี้ก่อนเรานะเอาจริง
ตามสัญญา
เพราะว่าหนึ่งคือเต่า
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อนตามสัญญาของเราในวันนี้นะคะเราวันนี้เราจะมาสร้างบ้านกันเองนะแต่ว่าเรื่องสร้างบ้านนี้เราจะแยกกันอยู่นะคะเราไม่แยกไม่อยู่ด้วยกัน
สร้างบ้าน เดี๋ยวนะแป๊บนะ
แยกกันอยู่
แป๊บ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 
แยกเพศกันอยู่เพราะเราต้องไปอยู่กับเพศหญิง
แป๊บแป๊บแป๊บสร้างบ้านเหรอ
ใช่
ใช่สร้างบ้าน
สร้างบ้านเหรอ
ใช่
ใช่
เดี๋ยวดูของเลย
ผู้ชายจองผู้ชายจองตรงนี้ผู้ชายจองตรงนี้
ไม่ ไปสร้างของตัวเอง
ไม่มีอะไรเลย
โอ้ ไปก็ได้ปะเดี๋ยวเอาของก่อนเดี๋ยวเพิ่งเอาของก่อนมาบ้านผู้ชายได้อยู่
ไปตัดไม้แล้ว
ไม่
ไปตัด
ไม่คือ
มาบ่อย
ไม้ดีกว่า
ไม่สร้างตรงไหนก็ได้สร้างตรงไหนก็ได้เอาเลยคือ
หรอกมันไม่ ของไปก่อนขโมยไปก่อน
ต้องตัดไม้ทำฟาร์มของเองเลยตัดฟาร์มของเองเลย
โดเลย โดเลย
ได้นี่
เออเหอะขโมยเหล็กชั้นแน่เลยพวกแก
อันนี้พอ พี่อยู่ตรงไหนอ่ะอยากลงไปสร้างบ้านแถวอื่นเพราะเราไปอยู่แถวนู้นไกลๆเลยพี่
ไป
ไม่ไกลมากพอดี
ไม่รู้อะไม่รู้อยู่ไหนมั้ง
มาอยู่แถวนี้มาอยู่แถวนี้ฮัลโหล
ไม่รู้เลย
ผู้ชายอยู่กับผู้ชายผู้หญิงอยู่กับผู้หญิง
หาที่อยู่
เออผู้หญิง
ไป
แยก
ผู้หญิงเราจะแยกกันอยู่
มัน
พวกเราเป็นผู้หญิง
มันบูลลี่กันหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้บูลลี่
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 เออแค่พูดเล่นๆอย่างนั้นแหละก็ไปอยู่ใครส่วนมันอีกผู้หญิงก็ต้องอยู่ผู้หญิงใช่ไหมล่ะเออก็ถูกแล้ว
เออผู้ชายต้องอยู่กับผู้ชายเนาะ
เออ
ไม่เกี่ยว
อ้าวแล้วกางเกงหายไปไหนอะเออแล้วมานี่สิมานี่มานี่มาเราอะอยู่กลางทะเลนู่น
เออ หนูสร้างบ้านของหนูเลยพี่เลิกตรงนี้
ไปไปไป
เออ
แป๊บนึงนะหาของกันเด็ก
พวกเราจะอยู่กลางทะเลเพราะว่า
ใจเย็น
อุดมสมบูรณ์เยอะ
ของเต็มหมดแล้วของเลย ต้องเก็บของของเต็ม
หนูอย่ามาโดของ
เดี๋ยวตัดไม้แล้วมา
ไม่ ไม่หนู
สร้างฟาร์ม
หนูแยกกันอยู่แยกกันอยู่เราสองคนอะแยกกันอยู่
อ้าวแยกกันอยู่จริงอ่ะ
เอา เอาของหนูไปด้วยพี่อยากอยู่ส่วนตัว
โอเคโอเค เดี๋ยวไปอยู่คนเดียว
เดี๋ยวไปปล้นบ้านของนะ เดี๋ยวหาปล้นของอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น มันไม่ดีนะ
มันดีมันดี
ใช่
<laughs> มันไม่ดี
ดี
ที่มันเดิน
ไม่ดี
ดี
เออที่
ไม่
เออนี่ถามอะไรหน่อยเออนี่
ว่า
ดี
ถามอะไรหน่อย
ว่า
ปีใหม่นี่ไปทำอะไรกัน
อะไรนะ
ปีใหม่ทำอะไรกัน เมื่อวานอ่ะ
เออ
คลิป
ก็อัดคลิปนะเมื่อวานแต่ว่าไม่ได้อัดตอนเที่ยงคืนนะ
อัดคลิปแล้วปีใหม่ก็ไปแฮป
ไม่ได้อัดตอนเที่ยงคืนนะ
อืม ใช่แต่เราประมาณ
นึกว่านึกว่าจะอยู่ดึก
เดี๋ยวเก็บหญ้าทะเลแป๊บ
อยู่เนี่ย ตี 3อ่ะไม่ต้องสนใจอ่ะฉันรอดูถึงตี 3นู่น
เออมีเตียงไหมแถวเนี้ย
อยู่ถึงตี 3
มีเตียงไหมมีเตียงไหม
อยู่ดู
ขอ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 เอาเตียงคืน
มี น่าจะมี
ยืม
ขอเอาเตียง
จะ
โต๊ะครับหน่อย
คืน
มาขโมยของคนอื่นนะ
ขอเตียงคืนก่อน
กัน
ไปดีกว่า
เตียงลืมเอาเตียงมาด้วยเดี๋ยวไปเอาเตียงมาก่อนฉันลืมเตียงตัวเองนะ เออใช่แล้วพวกเรายืมเตียงตัวเองนี่หว่าใช่ไหม
อ่ะนอนแบบ save ก่อน
อ้าว อยู่เตียงฉันนะ
ยึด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 
อันนั้นน่ะเตียงเราอยู่แล้วอันนั้นเตียงเรา
ตัดขนแกะนู่นขนแตะขนแกะ
แย่งแล้ว
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันนอนอะไร
ก็มีตัดเอา
ไม่ตีไว้ก่อนเลย
ขนแกะก็มีตัดเอาเลยขนแกะก็มีตัดเอาเลย
ทำไมวุ่นวายจังวะ แกะหลุดอ่ะ
แต่เอาเลยคนแก่มีอยู่ เดี๋ยวสร้างบ้านมันมืดแล้วเนี่ยโอ้ เราสร้างบ้านตรงไหนดีฉันบอก ใจเลยเรา สร้างบ้านบนต้นไม้เหมือนเล่นเอาชีวิตรอดเหมือนตอนนั้นเลยแต่ไม่ใช่เอาชีวิตรอดแค่มาอัดทัวร์แมป
นอนยัง ไม่นอนนะ
ใช่ ชีวิตรอดเลยตรง
นอนกันยังเนี่ย
นอนนอนนอน
นอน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 
ไป
นอนนอนก่อนยังไม่สร้างบ้านตอนนี้หรอกคุณ save พื้นที่ก่อนจับได้พื้นที่แล้ว นอน นอนก่อน
นอนกันยังนอนกันยัง
ขอให้ทุกคนเขานอนกันอืม
โอเค เช้าแล้ว
ทุบทุบทุบเตียง ทุบทุบแล้วก็ไปย้ายไปที่อื่น แล้วอยู่ที่ไหนเอาลูกสมบูรณ์นี่แถวเนี้ย มันอยู่เกาะอีกเกาะหนึ่งนะมันยึดอีกเกาะหนึ่งแล้วเกาะนี้ก็กลายเป็นเกาะหมู่บ้านนะ
เฮ้ย
เจอเกาะหนึ่งสมบูรณ์มากเลย
เดี๋ยวอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
แต่นะภูภูภูลืมรองเท้าหรือเปล่า
โอ้ได้มุมดีมากเลยตอนนี้โอ้บรรยากาศดีอ่ะ
เดี๋ยวรองเท้าหนังหายไปไหน
ลืม
จะสร้างบ้านตรงไหนมุมแถวนี้สวยมากเลยดิ ตรงนี้แหละสวยมุมบ้านมุมสวย
อยู่ฝั่งนู้นดีกว่า
มุมมันยังเป็นใช้ได้มีเหมืองด้วยโอ้ยอุดมสมบูรณ์มีสัตว์อะไรด้วยโอ้เยอะ สมบูรณ์จังวะแถวนี้ดีกว่า
อยู่ตรงนี้ดีกว่า
เอาแล้วแต่เรารีบสร้างบ้านดีกว่าอยู่ตรงนี้ดีกว่ามุมนี้สวย
อันนี้
เออมันอยู่ไม่ใกล้กับทะเลอะหาที่ใกล้กับทะเล
ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยพูดมากอยู่คนเดียว
ใคร
ใช่ใช่ เราพูดได้คนเดียว เออ ใครคนเดียวล่ะเวลาพูดคลิปเนี่ยพูดยาวเลยเนี่ยให้มีเสียงกวน โอเคนะ
เสียงเกมไม่มีว่ะ
แล้วก็
เราไม่เอาเสียงเกมอะเราไม่เอาเสียงเกมอะ
เงียบกันหมดเลยอ่ะ
คนมันตั้งใจทำบ้านอยู่
ใช่ ลิขสิทธิ์ นี่ไง
อ๋อ
มุมนี้สวยเองแล้วแต่มันไม่เจอแต่มุมสวยๆเจอแต่มุม
นายนาย
อะไร
ไหนดี
มานี่มา
อะไรเยอะ
กว่ากันวะ
นี่มานี่ มานี่มามานี่
ว่ามุมเนี้ยสวยสุดละ
เรียกเราจะเรียกเธอว่าเจ้าพ่อจู
เดี๋ยวบ้านเรา
แล้วนึงใครเลี้ยงแม่มดเนี่ย
ทำไมมาบ้านเราทำไม ไม่ได้เลี้ยงบ้านไม่
ใครเลี้ยงแม่มด เลี้ยงแม่มด นะ
เลี้ยงเองนะ ไอ้ค่าย่าใช่ทำไมไอ้ จะเป็นแม่มดได้ปะ
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เออแหลกแหลกครับ
ถ้ากระต่ายของป่าจะไม่รักธรรมชาติเนี่ยทะเลทรายเนี่ย มีทรายนิดนึง รักธรรมชาติฉันพูดกับพี่กระต่าย
ธรรมชาติ
ชอบที่ที่มันโล่งๆกลางๆเออ เจ็บ เออ
เดี๋ยวนะขอปิดคลิปก่อนนะพอดีได้เวลาแล้ว
โอ้ จัง
โอเค
โอเค
โอเคหยุดที่ไปก่อนเลยก็ได้
ปิดคลิปนะ ใครอยากอ่านต่อก็อ่านได้นะ
แล้วต่ออยู่จะอยู่บ้านนี้
ใครอ่านต่ออ่านได้นะ
อืมเอาเลย
โอเค
โอเค
กินเลย
เอาปิดคลิปก่อนแล้วกันนะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ครับปุ่มกระดิ่งผมได้ครับผมบ๊ายบายครับ บ๊ายบายเอื้อเอื้อ
เข้าไปแล้วบายบายบายเจอกันนะ
เอื้อ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปอยู่แล้ว
ไปทีหลัง
น่ากลัว อยู่กับเอ็กซ์อยู่กับพวกนี้น่ากลัว
ไป
ไปแล้วลาก่อน ไว้เจอกัน
เอ๊ แล้ว ปิดหลังคาหมดเลย บ้านสไตล์อะไรนี่ เออ แป๊บนึงแป๊บนึงนะ โอเคหยุดคลิปแล้ว โอเคหยุดคลิปเรียบร้อยนะ หยุดอัดคลิปแล้วลืมพูดจบด้วยหลงกดแล้วไม่เป็นไรหรอก ลืมพูดจบคลิป น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้งลืมพูดจบเออ
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ไม่ได้แล้ว
อืม
ครบพอดี ไปหาปลาใต้ทะเลกินหรือก็สาหร่าย เอาละทำบันไดแนวไหน ขึ้นแนวไหนคิดออกแล้ว นะ ตายแน่ กดกล่องไม่ได้เออไม่แปลก เราก็อยู่กดกล่องไม่ได้อะไร ทำเตาเผากันแบบ ไม่มีหินเลยตอนนี้จะเอาหินก่อนแบบ
สวัสดี
นี่
มาจบกันตรงนี้ดีกว่ามา
เออ
ปิดคลิป
โอเคที่หนูจบไปนานแล้วนะ เออพี่จบเลยพี่จบกันเลย
งั้น
หนูลืม
EP นี้ขอจบกันเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรับชมกันใหม่ใน EP หน้าเนาะ สร้างบ้านยังไม่เสร็จหรอก รอกันนะคะ ถ้าเห็น skin เป็นหน้าตาอย่างนี้คือจะทำเป็น skin ใหม่กันนะคะทุกคน
เออ
ใช่ ตอนนี้จะทำเป็น skin ของเราในวันนี้นะคะ
ได้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน
ได้
เจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ โอเค
โอเค เสร็จแล้ว